สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง หลังจากที่เฮาได้เข้าไปเบิ่งคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าเป็นประเด็นที่ FC แฟนคลับ เรียกร้องกันเข้ามาหลายพ่อใหญ่เกี่ยวกับนายช่างที่จะทำบ้านให้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
อืม อืม
หลายคนที่ติดตามบ่ว่าสิเป็นทางช่องของพี่บ่าวโทนแม่นบ่
อืม
ทองพูนคนเลี้ยงแบ่น้องนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นได้ลงคลิปไป เกี่ยวกับบ้านสามหลังที่แม่หน่อยเพิ่นได้ให้ ช่างมาทำเนาะเป็นบ้านสามหลังติดกันเนาะเพื่อที่สิรองรับนี่ล่ะบ่ว่าสิเป็นบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่า
อืม อืม
FC แฟนคลับ ที่เดินทางไปที่บ้านของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงสิได้มีหม่องพักหม่องเซาแม่นบ่พ่อใหญ่
แมน
แล้วล่าสุดเมื่อเช้านี้พี่น้องหลายๆคนก็สิได้ฮู้แล้วว่าสำหรับนายช่างที่เพิ่นมาเฮ็ดบ้านให้น้อง เพิ่นได้มีการจังได๋ล่ะตัดสินใจบ่เฮ็ดงานต่อแม่นบ่พ่อใหญ่
อืม
ทาง อ้ายบ่าวโทนเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าในคลิปเนาะพี่น้องเนาะก็คือมีการโบกมือลาแล้วนั่นล่ะพี่น้องตามเหตุผลของแต่ละท่าน
แมน
แต่เฮาเห็นในคลิปนี้พ่อใหญ่เรียกร้องกันเข้ามาเยอะพี่น้องเรียกร้องอีหยังล่ะบัดนี้นายช่างพ่อช้างต้องเข้าแล้ว
อืม
พ่อช้างศรีสะเกษต้องเข้าแล้วบ้านหลังนี้ว่าซั่นเถาะ
อืม อืม
FC แฟนคลับคอมเมนต์เข้าไปในทิศทางเดียวกันเลยพ่อใหญ่
เออ
พ่อช้างต้องมาแล้ว อยากให้พ่อช้างเป็นคนมาเฮ็ดบ้านให้น้อง
อืม
บางคนก็บอกว่า ขอถามแหน่จ้าคือบ่เอาพ่อช้างเฮ็ดค่าเพิ่นว่า
อืม
ขอโทษเด้อที่ถามเจ้าบ่าวโทนว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
อ่า
ต้องเรียนแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านหลังที่พ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านทำนี่
ค่ะ
คือ บ้านที่เฮาเห็นนั่นล่ะพี่น้องมูลค่า2.8 ล้านนั่นล่ะ แต่ว่านี่มันเป็นบ้าน ชั้นเดียว
ค่ะ
สามหลังติดกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อรองรับคือว่านั่นล่ะศิลปินสาวน้อยเพียนแพงแน่
อืม
พ่อพ่อแม่แม่ที่ไปเยี่ยมไปยามสิได้มีหม่องพักหม่องอาศัย
ค่ะ
ต้องบอกไว้ก่อนพี่น้องก็เพิ่นน่าสิมีเหตุผล
ค่ะ
ว่าเป็นหยังจังสิบ่ให้พ่อสร้างเฮ็ดในตอนแรก
อืม
แม่นบ่ล่ะอาจจะเป็นด้วยว่าทางพ่อสร้างนี่เพิ่นมีแบบ
ค่ะ
อยู่ในมือ แล้วแบบบ้านเพิ่นนี่ก็คือ เพิ่นออกแบบอิหยังเสร็จสรรพแล้วมูลค่าราคาก็สิอยู่จังซี่จังซี่จังซี่เพิ่นรับสร้างบ้านสำเร็จรูป
ค่ะ อืม ค่ะ
ตามโครงการของเพิ่นนั่นล่ะบ้านหลังนี้เท่านี้เท่านี้เพิ่นสิมีแบบของเพิ่นแต่ว่าบ้านสามหลังนี้
เป็นบ้านในโครงการ ค่ะ
ทางแม่หน่อยพ่อเอกเพิ่นก็สิคิดว่าเอาแบบง่ายๆก็เลยบ่ได้ใช้บริการของทางพ่อสร้าง
อืม อืม
จังซี่ก็เลยไปจ้างสร้างนอก
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะก็คือ เรื่องราวผมคิดว่าน่าสิเป็นแบบนี้
คิดว่า คิดว่าน่าสิเป็นแบบนี้เพราะค่ะ
แม่นแล้วบ้านสามหลังนี่ ว่ากันว่าเปลี่ยนสร้างแล้วสามชุดแล้ว
อืม
ชุดแรกมาขึ้นโครงสร้าง
ค่ะ
แล้วก็ไป ชุดสองก็มา เฮ็ดโครงสร้างต่อจังหน่อย
ค่ะ
แล้วก็มีการเฮ็ดก่ออิฐก่อหยังขึ้นมา
อืม
ชุดสองก็ไปอีก
อืม
ชุดสามมาก็มาต่องานของชุดที่สองอีก
ค่ะ
ว่าไงว่ามาแต่ละช่างแต่ละช่าง การทำงานกับบ่คือกันบัดที่นี้มันก็เลยไปในคนละทิศทางแล้วก็เสียเวลาเพิ่มขึ้นนำ
ค่ะ ค่ะ
อาจสิต้องเสียของเพิ่มขึ้นนำบ่ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเพราะว่ามีการแก้พร้อม
อืม ค่ะ
สร้างชุดสองมาแก้ของชุดแรกนำช่างชุดสามมาก็มาแก้ของชุดสองอีก
อืม
ก็เลยกลายเป็นจังซี่พี่น้อง
อืม
ซึ่งเฮาก็ สิว่าจังใดล่ะการสร้างบ้านนี่มันเจ็บปวดอีหลีเด้
ค่ะ อืม
เจ็บปวดหัวใจจังใดที่พี่น้อง
จั่งใดพ่อใหญ่
บางคน
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เอิ้นบ้านแล้วเพิ่นเอิ้นบาน
เอาแนว บาน
ไม่โทษเสีย
เอาแนวใดพ่อใหญ่
ตั้งงบไว้2 ล้าน
เออ
ซัดเข้าไปเกือบ3 ยังบ่ทันได้แล้วดีจังซี่แหม
อืม ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในชั่วชีวิตของผู้หนึ่งผู้หนึ่งนี่จะมีโอกาสสักกี่ครั้งที่สิได้สร้างบ้าน
ค่ะ
แล้วสร้างนี่ว่ากันว่าบ่ได้สร้างหลายเทื่อเด้
ค่ะ
สร้างเทื่อเดียวจังซี่
ค่ะ
มันก็เลยทุ่มเทเต็มที่ล่ะตั้งความหวังไว้
ค่ะ
บางครั้งก็ต้องผิดหวัง
อืม
เจ็บปวดรวดร้าวไปก็มี
แต่ว่าข้อยเชื่อเดะพ่อใหญ่
หืม
ข้อยเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ได้สร้างบ้านแค่ส่ำนี้พ่อใหญ่
อืม
น้องจะยังมีอีกหลายๆหลังตามมาข้อยเชื่อว่าจั่งซั้น
อืม
ถ้าเบิ่งเด้อสิแม่นบ่ข้อยคิดว่าเดะ
แม่นแต่ว่าไผ
ค่ะ
คือกันนั่นล่ะก็คืออยากให้ออกมาดี
อืม ค่ะ
ออกมาตามที่เฮาคิดไว้จังซี่แหม เอาว่ากันไป
อ้าว อ้าว จั่งซั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็นเขามาคอมเมนต์แล้วเนาะ บ่รู้ว่าพ่อช้างเพิ่นสิได้เข้ามาอ่านเมนต์ในช่องของพี่บ่าวโทนบ่ก็บ่จัก เพิ่นว่า
อืม
อยากให้พ่อช้างมาทำบ้านให้น้องว่าซั่น
อืม
ให้ศรีสะเกษทำดีกว่าครับบ่าวโทนเพิ่นว่า
อืม ก็คือสร้างทางของพ่อสร้างก็สิน่าสิหลายชุดอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่แน่คือกันพี่น้องก็อาจสิ
รับจบบ้านสามหลังผมว่าพ่อช้างต้องเข้าแล้วล่ะเพิ่นว่า
เออ
อ่ะกะนี่ละพี่น้องกะรอติดตามเนาะสำหรับบ้านสามหลังของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนายช่างชุดต่อไปนี่สิเป็นนายช่างทีมใดสิเป็นพ่อช้างศรีสะเกษรับสร้างบ้านบอ
อืม อืม
หรือว่าสิเป็นคือจังพญาคำผานเว้าว่าบ้านเพิ่นมีแบบแปลนมีบ้านในโครงการอยู่แล้วจังสี่เนาะซึ่งบ้านที่แม่น้อยเพิ่นเฮ็ดรอบนี้ก็คือเป็นบ้านชั้นเดียวเนาะพ่อใหญ่เนาะตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นทรงโมเดิร์นแม่นบ่
อืม อืม อืม
นั่นล่ะพี่น้องอาจสิบ่ได้อยู่ในโครงการของเพิ่นบ่อันนี้เฮาก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ต้อง เชื่อว่าถ้า FC แฟนคลับเรียกร้องกันเข้ามาเยอะๆพอสร้างเพิ่นเห็นคอมเมนต์เพิ่นก็สิเข้ามาตอบเองล่ะอาจสิเฮ็ดคลิปออกมาเนาะ สำหรับว่าเป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดบ้านให้กับน้องหรือว่า
อืม
บ่แน่อาจสิเป็นทีมช่างต่อไปอาจจะเป็นนายช่างศรีสะเกษรับสร้างบ้านก็ได้ว่าซั่นเถาะ
อืม เอา
นั่นล่ะพี่น้อง
แต่ว่าถ้าเป็นนายช่าง
ค่ะ
พอสร้างอีหลีเฮาก็สำบายใจเด้ล่ะแม่นเนาะ
ค่ะ
เออเอา
พอเห็นผลงานของเพิ่นแล้ว
แม่นเห็นผลงานแล้ว
แล้วก็เชื่อในความฮักที่พ่อช้างมีต่อ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีต่อครอบครัวของพ่อเอกแม่หน่อย
อืม
เหมือนทำบ้านให้ตัวเองบ่แม่นเฉพาะบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะอันนี้คือความเป็นมืออาชีพของเพิ่นแม่พ่อใหญ่
อืม
บ้านทุกหลังบ้านของลูกค้าทุกหลังก็เปรียบเสมือนบ้านของตัวเองอยากให้บ้านของตัวเองออกมาดีออกมาคุณภาพดีส่ำใดจั่งซี้เพิ่นก็เฮ็ดให้ลูกค้าจั่งซั้นอันนี้คือคำว่ามืออาชีพเนาะ
อืม แม่นแล้วทุกคนก็คือเฮ็ดแบบเดียวกันเบิด
ค่ะ ค่ะ
ทำแบบเดียวกันหมดสมมุติว่าบ้านแบบนี้แบบนี้ก็คือทำแบบเดียวกันหมดไม่ได้ว่าอันนี้คนดัง
อืม ค่ะ อืม
อันนี้คนบ่ดัง ทุกคนล้วน ทอกันเสมอภาคกันเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮ็ดให้บ้านคนดังก็สิกดดันจักหน่อย
ค่ะ อืม
คือตอนแรกๆที่เขาว่าเฮ็ดบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเห็นบ่
ค่ะ
เออ เดี๋ยวกะผู้นั้นผู้นี้กะเอ้า คือนั่นแล้วแท้
คือว่าด้วยความเป็นห่วง
สร้างไปไส
ด้วยความเป็นห่วงของ FC แฟนคลับนี่ล่ะพ่อใหญ่ความเป็นห่วงคือจั่งว่า
อืม
ย้านบ้านของน้องออกมาบ่ดีจั่งซี้แหม
อืม
นั่นล่ะก็คือสอดส่องดูแล
อืม
ตามทุกคลิปว่าซั้นเถาะ
แล้วก็มีคนอัปเดตดู <laughs> อัปเดตคู่มือบัดนี้ก็เลยเห็นความเป็นไป
แล้วก็มีคนอัปเดตดู ค่ะ ค่ะ
มื้อใดบ่เห็นสร้างเขานี่เอาแล้ว
อืม
แต่ว่าที่จริงแล้วใครเป็นเฮ็ดบ้านอยู่นำบ้านเฮาแฮงจังกว่านี้
ค่ะ
หาลางเทื่อสิท่าของเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็บ่เห็นหน้าก็มี
อืม
เอาว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเรื่องบ้าน
แม่น ค่ะ
ก็มีการ สร้างแล้วก็ต่อเติมไปเรื่อยๆพี่น้อง
ต้องใจเย็นๆเด้อพ่อใหญ่ทำบ้านต้องใจเย็นๆเนาะ
แม่น เดี๋ยวสิได้สิบ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวสิกำแพง กำแพงแล้วยังบ่พอผมเชื่อว่าต้องมีการปรับพื้นที่
ค่ะ
บริเวณบ้านหลังใหญ่ของน้องรวมไปถึงบริเวณกำแพง
อืม
ในกำแพงนี่แหละต้องปรับหมด ปรับตรงไหนจะเป็นสวนหย่อมตรงไหนจะเป็นลานหินลานดินลานหินลานปูนอิหยังก็ว่าไป
ค่ะ ค่ะ
มีการนำกงไม้กงไหลเข้ามาปลูกอีกเนาะพี่น้องเนาะเอ้า ว่ากันไปจังซี่ล่ะโอ้ดีใจนำอยู่เด้
ค่ะ
มาอยู่สาวน้อยเพี้ยนแพงแค่ ปีกว่าๆมีบ้านถึง
ปีนิดๆเท่านั้นเองค่ะ
หนึ่งหลังล่ะที่แน่ๆ
อืม
อีกสามหลังกำลังจออยู่
ค่ะ
แล้วยังบ่พอยังมีรถอีก
ค่ะ
โอ้หลายสิ่งหลายอย่าง นี่แหละคุณงามความดีบุญเก่า
บุญเก่า
ว่ากันบ่ได้
วาสนาแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม แม่น
วาสนาเพิ่นโอ้ยอ่อนซ้อนดีใจนำเพิ่นอีหลี
อืม
อ้าวจั่งซั้นล่ะพี่น้องสำหรับเรื่องบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะบ้านสามหลังก็ต้องรอติดตามกันต่อไปทีมช่างชุดใหม่จะเป็นทีมช่างชุดไหนแต่ FC แฟนคลับก็เรียกร้องกันเข้ามาหลายเห็นในคอมเมนต์อยากให้เป็นพ่อสร้างอยากให้เป็นพ่อสร้างจั่งซี้แหม
เออ แล้วเชื่อว่าพ่อสร้างก็สิเห็นคือกัน
ค่ะ <chuckles>
เอา
ค่ะ
ไว้พิจารณาในเด้อพ่อสร้างเด้อ
ค่ะ
เอาใจ FC แฟนคลับคักๆเฮา
<chuckles>
แม่นบ่ เพราะว่าหยังจักหน่อยนี่เดี๋ยวก็สิมี FC เด้
ค่ะ
FC นำแบบบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นำแบบบ้านหลังนั้นหลังนี้เพราะว่าไว้เนื้อเชื่อใจมาจาก
ค่ะ
เห็นเฮ็ดบ้านให้ลูกสาวสิก็สิแห่กันสร้างนำในสร้างศรีสะเกษ
อืม
รวยขึ้นไปบักใหญ่ตัวบัดที่นี่แม่นบ่เอ้าจังซั่นพี่น้องคิดดีทำดีได้ดีแล้วสิ่งดีๆก็จะตามมาสำหรับมื้อนี้เฮาจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ